มาต่อกันที่ข่าวดีสำหรับผู้ส่งออกไก่สดแช่แข็งของไทยนะครับซึ่งนายกรัฐมนตรีเปิดเผยนะครับว่าญี่ปุ่นนั้นได้ยอมนำเข้าไก่สดแช่แข็งของไทยแล้วนะครับหลังจากที่ห้ามนำเข้าเกือบ10 ปีสืบเนื่องมาจากเหตุการณ์ระบาดของไข้หวัดนกนะครับซึ่งก็มั่นใจเลยครับว่าจะทำให้อุตสาหกรรมไก่สดแช่แข็งของไทยนั้นเปิดตลาดได้ก้าวไกลไปทั่วโลกอีกครั้งหนึ่งครับ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ยิ่งลักษณ์ชินวัตรว่า ขอแสดงความยินดีร่วมกับผู้ส่งออกของไทยและอุตสาหกรรมไก่สดแช่แข็งของไทยที่สามารถส่งไก่สดแช่แข็งออกไปยังประเทศญี่ปุ่นได้อีกครั้ง หลังจากที่ญี่ปุ่นได้มีการห้ามนำเข้าตั้งแต่ช่วงที่มีการระบาดของไข้หวัดนกในไทยตั้งแต่ปี 2547 ความสำเร็จในครั้งนี้เป็นความร่วมมือกันของทุกฝ่ายทั้งจากภาครัฐและเอกชนที่ร่วมกันผลักดันให้ญี่ปุ่นเกิดความมั่นใจในคุณภาพของไก่สดแช่แข็งของไทยอีกครั้ง รวมทั้งการแสดงความตั้งใจระหว่างผู้นำของทั้งสองประเทศที่ได้ร่วมกันผลักดันให้ประเทศญี่ปุ่นกลับมานำเข้าไก่สดแช่แข็งของไทย โดยทุกๆ ครั้งที่ได้มีการพบปะพูดคุยกันระหว่างการไปเยือนญี่ปุ่นของนายกรัฐมนตรีและการเยือนไทยของนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น จนในที่สุดประเทศญี่ปุ่นได้ส่งหนังสือยืนยันให้ไทยสามารถส่งออกเนื้อไก่สดไปญี่ปุ่นได้ตั้งแต่วันที่ 25 ธันวาคม ปี 2556 ที่ผ่านมา นายกรัฐมนตรีระบุว่าได้รับการรายงานจากกระทรวงพาณิชย์ว่าทางบริษัทเอกชนไทยได้เริ่มมีการทยอยส่งออกเนื้อไก่สดแช่แข็งไปแล้วและมีเป้าส่งออกประมาณ 5,000 ตันภายในไตรมาสแรกของปีนี้ โดยมีแนวโน้มที่จะสามารถส่งออกได้สูงถึง 80,000 ถึง 100,000 ตันภายในสิ้นปีนี้ นอกเหนือจากนี้นายกรัฐมนตรีก็มั่นใจนะครับว่าจากการที่ญี่ปุ่นยอมนำเข้าไก่สดแช่แข็งของไทยจะเป็นการช่วยเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคในตลาดอื่นๆที่จะทำให้ไทยสามารถก้าวเข้าไปเปิดตลาดไก่สดได้ในอนาคต เช่นสาธารณรัฐเกาหลีซึ่งจะทำให้อุตสาหกรรมไก่สดของไทยสามารถเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันในระดับโลกได้อย่างยั่งยืน และได้รับการยอมรับในเรื่องของคุณภาพอย่างต่อเนื่อง หากภาครัฐและภาคเอกชนยังคงช่วยเหลือซึ่งกันและกันเพื่อรักษาระดับคุณภาพและมาตรฐานของสินค้าสร้างมูลค่าเพิ่มและเพิ่มความหลากหลายของผลิตภัณฑ์ให้มากขึ้นอีกในอนาคต ซึ่งจะนำไปสู่ความเติบโตของอุตสาหกรรมการส่งออกไก่สดของไทยและการส่งออกโดยรวมต่อไป